ก้นลูกเขย
ลมหนาวพัดแหงหอมดอกสะแบงอิหยังก็
น้ำก้นลูกเขย อยากประกาศเอกราช
เอาไปส่งหลานบอก
บนภูเขา
อยากประกาศเอกราชมาก
อัน
แล้วแล้วครับ
เสร็จแล้ว
นี้แสดงไปส่งหลาน
แล้วแล้ว
ว่าของไม่เท่านะหม้ออบลมร้อนนะสุด
โอ้หอมเลยวะ เดี๋ยวครับ
แก้วบ่พุ่นน่ะ
ยอดจริงๆ
แก้วแก้วแก้วฝีมือครับ
โอ้ยฝีมือหมอละ
ก็เฮาบอกว่าเฮาประชันกันเด้หนูคะ
เดี๋ยวไปให้น้องนะครับ
นี่ครับนี่เอาของไปเซอร์ไพรส์นะครับไปเอาเบิ้งเอาเบิ้งอยู่นี่แล้ว อืม
นุเข้าไปแล้วไหนลุงพลป้าแตน
อยู่ทางใน เนี่ย
ทั้งวัน
มะพร้าว
อ๋อบักพร้าวแก้ว
ไปเถอะกินมันสิหายเหมือนมันสิบ่แซ่บมันเย็นแล้วนะ
เฮ้ยว่างไง
กำลังไปไหนครับกำลังออกมาอืม
ลุงบอกว่าจะกินข้าว
อืมลุงจะมาอยู่
เดี๋ยวจะออกมา
กับเราไหม
ลุงมาลุงมา
ป้าด้วยไหม
ครับ
โอเค ถ้างั้นเราก็รอลุงกับป้า
เดี๋ยวเอาไปครับ
ไม่ป้าไหนป้าน่าจะไม่มา
ป้าเอาออกมากินด้วยไหมนู่นนี่
จักบ่หูเออเดี๋ยวเอามาเหรอ
ว่ะ
มันจะออกมาบ่ล่ะ
มามา
ออกมาอยู่เดี๋ยว
มาลองเบิ่งถือไปแจกงาน
เดี๋ยวเราชวนตาชาญด้วยนะคะ ตาชาญนั่งอยู่ตรงนี้ ตาวันนี้ไปกินข้าวกับหนูเด้อ
ครับ
ปิ้งไส้กรอกแกงหน่อไม้แล้วก็ป่นจักรจั่น
อยูฮันบอก
จ้า
ครับครับเดี๋ยวตามไปครับ
จ้าแกงหน่อไม้สด
ได้ครับได้ครับ
แต่สั้นรอเหรอวะ
ครับ
ดูความรอตาชาญนะครับ
อร่อยค่ะอร่อย รับประกันความอร่อยเนาะตาเนาะ
รอ
ใช่
รอตาชาญรอครับ
ลุงไม่มากินด้วยไหมวันนี้
มามามา
มาค่ะมา
ฮะ
มาอยู่
อ๋อ
ตา
กลัวทะเลาะกัน
ตามีมุกหรือยังวันเนี้ย
ไม่ วันนั้น วันนั้นกับตากับลุง เดี๋ยววันนี้ก็มี เดี๋ยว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 ก็มี
วันวันนั้นน่ะแลกตีน
วันนี้ก็เดี๋ยวก็แลกอะไรก็
เห็นอยู่เห็นอยู่
วันนี้ไม่รู้จะแลกอะไรนะคะ
ไม่รู้ ไม่รู้
แลกไส้กรอก
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันแลกไส้กรอกคนละคนละอันเนาะตาเนาะ
ไม่
เรื่องมาเลยครับ
ตากำลังคิดนะคะ
เดี๋ยว
ว่าจะแลกอะไรดีเนาะ
เดี๋ยวก็แลกก็ เดี๋ยวก็แลกได้แลกได้แลกอะไรก็แลกได้
ตอนนี้ตาไปเที่ยวต่างประเทศอยู่มั้งเนี่ย
แลกได้อะไร
สงสัยจะใช่
อะไร
โอ
ดูไลฟ์ส้ด
ไปญี่ปุ่น
ไม่ อ๋อญี่ปุ่น ญี่ปุ่นยุกิก็อยู่ญี่ปุ่น
อืม
อืมไปหา
ตาไปเที่ยว
แล้วก็
คุณมิยุ
ญี่ปุ่น
ทักทาย
กิ
อยู่
ลูกหลานเขา
นะคะ ค่ะ
คุยกับคุยกับลูกหลานเขา
อ่ะ ให้ตาคุยกับคุณมิยุกินะคะ
ยุกิ
อ่าตาตาอย่าลืมคิดมุกเด็ดๆนะ
นะเราก็มีอะไรกันนะครับ
บ่บ่เปิดมันบ่หมุนเปิดมันเลย
อิหยังมีหยังกัน
บ่หมุนเปิดมันเพิ่นมาหม้อห้าง
อันนี้ย่างใช่ไหม
ครับอันนั้นเผาอันน่ะพี่เน่งตัวคอยเปิดใบตอง <laughs> ได้สภาพจังซี่ล่ะ
เอ้า มามื้อนี้บ่ขาวเหรอวะ
เป็นหยัง
ตะกี้เปิดแฟลชมันสิขาว มันเป็นฝ้าไหมคล้ายๆฝ้า
อืมมันเป็นน้ำมุมกล้องครับแม่มันเอาซูมออกไกลโพดนะ
อ๋อ
เห็นไว้ลังเทือมันเป็นฝ้าเลยได้ปะ
ได้อยู่แล้วมันก็ขาวจักหน่อยอยู่
ปรับต้องหันจากบนต้องปรับเบิ่ง
พอได้อยู่พอได้อยู่อันนี้ครับเคลียร์สถานที่นะครับ ช่างพงไอเดียนะครับ
ครับผมฝากช่องเลยนะครับ
ฝากช่องด้วยนะครับ
โอ้ช่องเอ่ออืดมากเลยนะครับ
ฮอตฮอตช่วงนี้ฮอตอยู่
โอ้ช่วงนี้
ผมดูอยู่ผมดูอยู่
นะ
เป็นกำลังใจให้นะครับ ทุก ๆช่องนะครับผม
ครับผม
อันนี้ก็จะได้การคือกันนะครับมันบ่ฮอใบตองนี่ก็สีเหลืองอ้อยกัน
ก็อยากเจออยู่ครับ
อ๋ออันนี้คือบ่ฮ้อบ่เนี่ย
บ่ได้ฮ้อน
อ๋อ ลองดูบ่
แม่น
เพิ่นเฮ็ดหยังอยู่ข้างใน
เสียง จักอื้อเพิ่นกำลังเฮ็ดหยังบุนี่หลายอย่างแต่ก็ออกมาแล้ววะ
ส่งสปายเข้าไปนะเมื่อกี้
แล้วเราก็จัดเอ่อ
สถานที่รอ
อันที่รอก่อน
โอ้ลูกโดดนะหนูกินให้เบิ่งดูมันปิดแฟลชนะ
จ่าเอ็มตัวมักกินเผ็ดนะ
ขาใส่กรอกเอากินกับไส้กรอก
แม่นบ่
อืมแฟลชแจ้งอยู่เนาะ i12 เนี่ย
บ่แจ้งเดะ
แยงตาเลยเหรอ
แจ้งอยู่ติ
อืม
อืม
โอ้ดูครับ
มืออาชีพนี่มืออาชีพเขาเจ้าเอิ้น
โอ้ตัดขายปานพ่อค้าเลยวะ
อืม
มืออาชีพนี่เขาเจ้าเอิ้น
อันอันลูกกลมๆน้อยๆนะ
อืมก้อนละบาทเขามักมักก้อนละบาทสองบาท
แต่น้ำจิ้มเขาเจ้าหวานเนาะ
อืม
นี่น้ำจิ้มหวาน
กินอยู่แถวบ้านนี่มีน้ำจิ้มแน่ๆว่าแถวกรุงเทพบ่มีน้ำจิ้ม
โอ้
เขาว่าไปพาเขาว่าไปพากินไส้กรอกใส่น้ำจิ้ม
ยเบิ่งแหน่พี่น้อง
อืม
บ่
โอ้ยมันก็
บ่สมกันเลยแหม่
ไม่มันก็คนละแบบไหม
โอ้คนละแบบเนาะ
อันนี้แบบโบราณอันนี้นั่น
คนละสูตรคนละสูตรเออ
โอ้คนละสูตรคนละสูตร
อืม ตัดให้แหน่เห็นว่าก็ได้เห็นอีไลก็บ่อยากตัดให้ได้เลยดิ
ว่า ว่าอยากตัดเลยไหม
โอ้ย
เห็นดำๆดิ
เอาพริกทางงามๆขึ้นก็ได้ตัว
โอ้ยเนาะเห็นว่าก็ได้
เห็นบ่พริกทางงามๆขึ้นมันก็งามอยู่ มันก็ติดหน่อยหนึงหนึงดอกบ่เป็นหยังดอกแซ่บคือเก่าหั่นล่ะ
แม่นบ่
อืม
โอ้บ่มีน้ำจิ้มเนาะ
อืม
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
น้ำจิ้มหวานเนาะน้ำจิ้มไก่นะ
จ้ำอันนี้เอาจ้ำจ้ำนี่เอา
เป็นจังใดลูกเคยป้าดของแม่น่ะคืองามแท้ลูกเคย
มันใหญ่เกิน มันใหญ่เกิน มันใหญ่เกิน
อันนี้สูตรโบราณ
โบโพด
โบราณ
โอ้
มันใหญ่เกิน
ดอกเคยเว้ย
โหน่าทานจังเลย
มันใหม่ใบตอง
อาจารย์มานั่งแล้วนะครับ
พี่เฟื่อง
หืม
พี่เฟื่องว่าอันไหนน่ากินนะ
สีแดง
อันนี้กับอันนี้
สีแดง
อันนู้นอันนู้น
นาน
อันอันนี้ไม่ยัง
เบิ่งเอาตัวนี้
ฝนจักรจันทร์
เนาะ
เบิ่งเอาตัวนี้ย่างมาใส่ใบตองน่ะ
ค่ะ
ไหนไหนป่นจักรจันทร์
อืมนี่นี่ป่นจักรจันทร์เนี่ย
โอ้ไม่เคยทานเลย
งามอยู่
งาน
ค่ะ
เออ ลองทานเรื่องลองทานดู
มันสิฮัดบ่
อืม ไม่เคยทานค่ะ
นี่พริกก็ตามใจชอบเลยนะคะ
ไม่เคยทาน เอออร่อยมากเลย
ลูกโดดลูกโดดเนาะ
อร่อยมากเลย
โอ้
ตายอยากกิน
โอ้เห็นแล้ว
ซิมซิมซิ
โอ้ยเรา
น้ำลายไหล
มซิม
กินเบิดอัน
มันไม่ไม่
เลย
หนึงแล้ว
ไหม้เนี่ยยิ่งชอบเลยไม่ไหม้เนี่ย
FC
มัน
นั่น
เนี่ยค่ะเห็น
อืม
มันหอมพร้อมเด้อหอม
แล้วน้ำลายไหลเลยนะคะ
มันหอมใบตองใหม่
ใบตอง แม่น
เอาไม่ใหม่
เนี่ยนะคะเนาะ
อันนี้แบบโบราณเด้อันนี้นั่น
อื
นี ไหนไหนแบบโบราณ
อันนี้เขาใส่แบบเทคโนโลยีล้ำสมัยแล้ว
อ๋อ
แต่แม่ว่าลูกเขยน่ะหน้าตาน่ะยังไม่ได้เท่าไม่ได้แก่ยังไม่ได้เป็นโบโลโบล่ำโบราณ
ฮัลโหล คุณได้ระบอกเอาใบตองมาห่อ
อ้ายนี่ล่ะ
พอเท่าบ่
คุณก็บอกคือกันว่าไปตัดใบตองไว้คนว่าบอกกันว่าย่างแบบนี้มันก็ได้จังซี่เบิ่งมือนี่
มาต่อย
อืม
ว่าใส่ใบตองอ่ะ
อื
อ๋อ อันสีแดงนั่น
ม
เอ้า อยากให้มันขิวใบตองไง
อบหรือว่ายังไง
เออ
สีแดงนั่นอบเหรอคะ
แต่ว่าคิวใบตองอะหอมจะแซ่บ
อืม
อืม
แซ่บ
โอ้ยสิเถียงกันเฮ็ดหยังนะ
บ่ให้กินครับ ไม่ให้กิน
นี่นะคะไส้กรอกโอ้สมพอแต่เราอยู่บ้าน
บ่ให้เขา
เอา
เรา
กัดแขนขาดเด้อ
ได้กลิ่นหอมหอมนะคะ FC
นี่
กันไว้
ตำจักรจันป่นจักรจันหน้าตาจะเป็น
เดินมาตามกลิ่นนะคะ
เออ
อันนี้เราเดินมาตาม
อย่างนี
ก
กลิ่นกลิ่นหอมมากเลยนะคะ
้ พี่ไทยค่ะ พี่ไทยซื้อมาฝากลุงป้า
อืม
หนูก็เลยเป็นคนจัดการ
ยืนเบิ่งก่อน
แต่
อืม
จะเฝ้ากินโอเคบ่
เราไม่ใส่มะม่วงน้อย เปลี่ยน เพราะว่ามะม่วงที่เขาแถมมามันมันรู้สึกว่ามันช้ำ
อันไหนคะ
มันเหี่ยวแล้ว
ๆมันเหี่ยวแม่
อันไหนที่ใส่
อืม
ก็เลยใส่มะนาว
มะม่วงน้อย อ๋อป่นจักรยาน
อืม
ไม่รู้ครับ
อ่าป่นจักรจันก็เลยใส่มะนาวแทน
นี่ต้องใส่มะม่วงน้อยด้วยเหรอ อ๋อ
ลิดน้ำลายแล้วครับตอนนี้ถาประทานอยู่
โอ้
หามาเปิดที่นี่เดียวนี่
ไอ้มงกึบอึบแล้วนะ
โอ
จ่าเอ็มรู้สึกยังไง
้
ช่างพงก็นั่งรอแล้วนะคะ
หิวแล้วครับ
น้ำลายจะออกแล้วใช่ไหม
มันมันยั่วไงมันยั่วตอนเนี้ย
ประธานเราอยู่ไหนเนาะ
ตาจันยังไม่มาเปิดโรง
นุ ไปเรียกนุ
เพื่อนดูแล้วสิให้
คุณตามมัวแต่คุยโทรศัพท์
จ่าเอ็มเริ่มไม่ไหวแล้ว
ดูแล้วสิให้เด้
นี่นะคะเนาะ
จ่าเอ็มกลืนน้ำลายเอือกเอือก
ก็เป็นอะไรที่น่ารัก
เอาก็กินแล้วแหละ
เอือกแล้วแม่ลูกเคย
แล้วก็ทานอาหารร่วม
แบ่งไว้ก็ได้
ไม่นี่
ตา
กันนะคะ
เราต้องกิน
ซ่านไปใส่เหรอ
FC เนาะ
พร้อมกันมันจะได้อร่อยแต่ชางก็คุยโทรศัพท์อยู่
แมนแมนถาเพิ่นก่อนถาเพิ่นก่อน
แม่นบ่
ค่ะเมื่อกี้พวกแอดก็ทานแล้วนะคะ
อืม
อร่อยมาก
ถาก่อนถาก่อน
ส่วนพ่อมาต่อยนะไม่กล้ามองอาหารเลยนะคะเพราะว่า
น้ำพริกนะคะแล้วก็คะน้าปลากระป๋อง
ไม่กล้ามองครับ
หิว
นะคะ
ผมดูช่างพงแล้วสามอึกแล้วเมื่อกี้
อย่าว่าแต่ช่างพงเลยพี่ยังไลฟ์อึกอยู่ อร่อยมากกลิ่น
กลิ่นยั่วยวนมากนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สวัสดีครับผม
นี่ครับอาหารของพวกเรา
Good morning
Good morning
อ้าวลูกเคยพูดกับแม่อีก
อ่าเมมเต็มเมมเต็มเมมเต็ม
เมมเต็มนะพี่ เต็มจริง
เต็มดีเลย
บอบอกให้เพิ่นลบวิดีโอออก บอกเพิ่นสองเดือนเพิ่นก็บ่ลบออก
ๆ ลบได้ยังไงแกยังไม่ลง
เพิ่น เพิ่นบ่ทันลงมั้งอืม
บ่
เรามักไว้
โอ้มาร์กไว้ดองดองๆไว้
นู่นแกจะลงสามวันข้างหน้านู่น
มาครับมา
โอ้ยเนาะ
ก็เข้าไปดูให้ลุงพันธุ์หน่อยเด้อ
สงสารพี่ไทยจังเลยนะคะ
เข้าไปดูคลิปให้ลุงพันธุ์ด้วยนะครับสามวันเนาะ
รอคุณลุงมา
มาตรฐาน
หนูว่าจะอวดตำจักรจั่นให้พี่ไทยดูซะหน่อยกำลังจะโม้เวอร์เลยแต่
โอเคครับเดี๋ยว
บอกไม่ถึง
ว่า
ว่า
ผมก็ประมาณนี้นะครับผม
เลยเหรอ โอ้โห
แต่ว่าเม
นี่ก็ฝากไว้
สุดยอดฝีฝีมือเอ้ยนะสุดยอดอยู่แล้วเจ๋ว
มเต็มซะแล้ว ต่อไปพี่กินข้าวด้วยกันเด้อถ้าหนูเรียกนะไม่เรียกก็เดินมาเลยนะ
นี่มาตามกลิ่นเลยนะคะมาตามกลิ่นนะคะ กลิ่นนี่ดูนะคะ
เราเป็นพี่น้องกันเนาะจ่าเอ็มเนาะ
จะดูนะคะ
ครับผม
จะให้ดูขออนุญาตดูนะคะ
เขาเรียกว่ากินข้าวห่วมผ้ากินปลาห่วมปีเพิ่นว่า
อันนี้อันนี้ป่น ป่นจักรยะจักรจันทร์นะคะป่นจักรจันทร์
นุ
ครับ
มื้อนี้เอ่อ
อันไม่เคยทานเนาะ
ซักซ้อม ฝีมือไป